ได้ยินเสียงจมยังไงเจ
จมตัวบ่าวเฒ่าบ่ดูตัวนั้นก็เอาลงมึงเนี่ย
จมให้หยัง
จมทาน
จมให้ทานจมให้ไฟ
เออบ่กล้าเลยศูนย์
บ่กล้ามันมัวเนี่ย
มื้อนี้บ่กล้าเลย
ไฟบ่กล้าทานบ่กล้าพี่น้อง
แมน
ย่างเข้ามาเห็นได้เจจมมุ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 มมาสั่น
เออมันอือ
เป็นน้ำทานบ่เจ
เป็นน้ำทาน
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 โอ้บาง
อืม
บางเจ้าเพิ่นนี่โอ้
เออเจ้าที่แล้วโอเคอยู่นี่บ่ปานใด
อันนี้มันกาไอ้เจเจยกมึงดูยกไอ้หมอขึ้นมึงดู
มันมอน
เห็นบ่พี่น้อง
เป็นอุ้มคุ้ม
ถ้าทานมันบ่กล้ามันจะเป็นมันจะเป็นเทาแต่ว่าถ้าทานทานกาปุ๊บมันนี่โอ้
แมน
มันจะบ่เป็นเทาแบบนี้
แมน
เจแล้ว ศูนย์ให้ไฟพี่น้อง
ศูนย์แม่
จะมาเบาเถายางเข้ามาแต่ยินเสียงจมบุยบุย
จม
จม อ่าสวัสดีเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
แบบสวัสดีเจ๊ปากแดงเจ๊กิบเก๋โอ้ช่วงนี้เห็นติดติดกิบบ่อยนะเจนะ
สวัสดียามแรง โอ้ติดอยู่ว่ะโอ้ติดอยู่ลืม
อ่าเอฟ ซีเพิ่นก็ว่าโอ้ช่วงนี้เห็นเจติดกิบบ่อย นะผม
หน้าหนาว
เมนูอย่างไรเจมื้อนี้
เอาแกงไก่เส้นนอไม่สุ่ม
จะแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บอยู่ค่ะมันเดียด
อ่า เจจมไหมพี่น้องคันจมจมมึงสิ
แซ่บบ่เนาะตี
จมจมมึงสิจะแซ่บบ่เนาะสิดอก
ศูนย์ในไฟแม่เบาเท่า
สูนในไฟดิเจ
ไปกลับมากับบ่นั่นเป็นชั่วโมงล่ะ
ไฟบ่กล้าพี่น้อง
แม่ค่ะจนเตรียมยังไว้เมด
เอา ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเท่า Channel นะพอกันย่ำครับย่ำมือที่เก่าได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะคืนวันที่ สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอยู่ขั้วมาลงโปงเปงขั้วบานเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
กำลังกำลัง
มอแหกแต่กระโปงพี่น้อง หอยตามกำแพงนี่นะครับผมครัวเปิด นะครับครัวเปิดเจแล้วมาคั่วแบบนี้
ว่าเปิด แมน
อ่านี่เห็นไหมครับเบิ้งผ้าใบ
อยากไป
อ่า เจแล้วว่าบ่ต้องเปลี่ยนนี่พี่น้องเด้อเจแล้วมักแบบนี้นะครับเพิ่นมักแบบนี้ท่านผู้ชม
มักแบบนี้ มักแบบนี้มักบานๆเอ้าปลาสลิด
ยังไงล่ะเจเนี่ย
และปลาข้อน้อยปลาคอน
ได้ อันนี้ ได้ไก่บ้านมากพี่น้อง
ค่ะ
ได้ไก่บ้านมากอะนึกอยากกินอ่าแกงไก่ตะนมไม่สม
แม่นบ่เท่าแล้วเราลายมือแล้ว
หลายมือแล้วนะเจนะ จะมาเจแล้วจมให้ไฟมันบ่เดือดจากเทียท่านผู้ชม
ว่าเดือดแหม่หมอบ่ใหญ่แหม่
นะเพราะว่าเราล้วนไก่ล้วนอย่างแล้วแล้วก็ใส่น้ำไม่สมใส่น้ำไปแล้วมันบ่เดือดจากเทีย
คุณใส่น้ำกำลังเดือด กำลัง
อ่าเดี๋ยวรอเดือดอ่า
รอเดือด
นะครับอันนี้ก็ได้ปลาสลิดแดดเดียวอันนี้
ปลาคอน
อันนี้ปลายังเจ
ปลาปลาปลาคอหน่อยใส่พริกไทยจักหน่อยก็เลยนั่น
ปลาข้อน้อย ปลาช่อนน้อยอันนี้เจแล้วมักเอง
มักเอง
ได้ปลามาตลาดติเจ
จ้ะข้าเจ้าอันตัดตัดตัด
เบอ ร์ ถ้าเจมักท่านผู้ชมแต่เจลอตเตอรี่มักจะไปทั้งอ่า
ตั้งคุณละ
ทั้งทั้งบลบือบ่ทั้งที่ให้เจ้ามีหน้าเกลือพี่น้องจะออกเข้มพี่น้องเจว่าพอดีกินกับเขา
แมน เข้ม
แต่ถ้าแต่ถ้าเจมักพี่น้องไม่ต้องห่วง
เพื่อกินกับข้าว
เพื่อกินกับเขา
เพื่อกินกับข้าว
อ่าเข้มพี่น้องจะออก
กันตะวินพอดี
จะออกไปทั้งเอ่อทั้งหน้าเกลือทั้งบลบือที่เขาเจ้าเฮ็ดหน้าเกลือหลายๆท่านผู้ชม
แมน แมนกำลังเดือด
อันนี้
ผัก
ไผ่ตัว
ไผ่ตู
แม่งรักขาดบ่ได้ดิพี่น้อง
ขาดบ่ได้
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนี่นี่ตัวชู่
ตัวชู่
ตัวชู่เลย
เดือดบ่าวเฒ่า
นับกันเลยว่าตัวชู่แกงได้ขันขาดอันนี้ไปถือว่า บ่ได้
เป็นบ่ได้
อ่าต้องขาดต้องใส่
ใส่ถึง
นี่พี่น้องปาดคือจะกินปนปลาทูแต่เจนี่สมผักนี่ไหม
เนาะ
ปาด สมผักเสียนมื้อนั้นเจแซ่บบ่
แซ่บเนาะกินกับข้าวก็แซ่บกับน้ำมันก็แซ่บ
นะครับมื้อนั้นมื้อนั้นพี่น้องเมียเซียนซองดาวนะครับเพิ่นคั้นเองพี่น้อง
เมื่อหลังก็สร้าง
จังว่าบ่าวเฒ่าติดใจฝีมือเพิ่น ผักเสียนนี่เพิ่นปลูกเองพร้อมนี้พี่น้องมื้อนั้นเพิ่นฝากมาให้สองถุง
แซ่บ
บ่าวเฒ่าไปฝากพี่สาวพี่สาวจนว่า พี่เคย
จำฮอดน้ำ
จนจำฮอดน้ำ
มัน
มันมันคือสมัยรถสมัยโบราณเฮาตะกี้ไม่เจ็บ
สมัย โบราณแมน
บ่าวเฒ่าก็เห็นเพิ่นคั้นแล้ว
แต่เจ๊ก็ว่าอยู่
บ่าวเฒ่ายังติดใจฝีมือเพิ่น
กินกับพริกร้อนเนาะ
คนคั้นพี่น้องเด้อแต่คนเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ฝีมือเล่าบ่าวเฒ่าไปเห็นแล้วโอ้พี่ถีพี่ถัน
แซ่บคือกันอยู่แต่ว่ามันมันคนละอย่าง
อ่า รสชาติคนละอย่างพี่น้อง
รสชาติคนละอย่างแม่น
จังหวะนี่แหละจักหน่อยผักเสียนเพิ่นปลูกไงสั่งเพิ่นไว้แล้วเจ
ทางไหนบ่
อุดหนุนเพิ่นพี่น้องเพราะว่า เพิ่นคั้นแซ่บ
แมน
แซ่บจังหวะแซ่บจังหวะแซ่บนี่พี่น้องจังย่อง
แม่น
เอาท่านผู้ชมนับปาด
ฮะผัก
ผักเจพี่น้อง
กำลังขึ้นบ่เฒ่า
เจ
ฮะ
ใกล้จะได้กินไส้ป่นแล้วตัวเนี่ย
ใกล้แล้ว
ผักกาดซอยปะเจหรือผักกาดหยัง
ผักกาดกระจ้อนกับไอ้ไอ้
ผักกาดกระจ้อนท่านผู้ชม
บวกกัน
อ่า พี่น้อง เอานะครับอันนี้ใกล้จะได้กินกับป่นแล้วเจแล้วนี่ เมื่อนั้นบ้าวเฒ่าก็ได้เมล็ดผักไม่เจแล้วปลูก
แมน
อ่าพอได้หยิบยังไง หอมปอมแน่ผักชีแน่
ค่ะ
คืนนี้นะครับท่านผู้ชมจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมนะผม อาจารย์สังนะครับอสังอาหารนามว่าพี่เจนะ <laughs> เอฟ ซี ว่าเจคืออันลังไงอสังได้อพี่น้องเด้อนะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาซาเนี่ยพี่น้องมาช้านะครับมาโค้งสุดท้ายได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอาจารย์สังงวดที่ผ่านมานะครับเหล็กเดินเหล็กวิ่งเพิ่นถือว่าเดินดีเพิ่นให้เจ็ดมา เจ็ดมาอยู่พี่น้องแต่ว่าจับคู่ไม่เข้า นะครับงวดนี้เพิ่นว่าได้แล้ว นะครับได้แล้วละแต่ว่าเพิ่งจะเพิ่นว่าเพิ่งนี่ลงให้ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายนี่แหละ อ่าให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็น นะครับหามีผู้มักหาเพิ่นมักเพิ่นชอบเพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับ อุ้ยพี่น้อง ไฟมันบอกกล้าจะมาเจแล้วศูนย์หวนหวนหวนอยู่
หวนอยู่
แต่มันมันเกิดขึ้นอยู่ดิ
กำลังกำลัง
กำลังเจกำลังเพิ่นมาใจใจห่อนก่อนไฟ
แม่น
อ่านะครับผม
เจสิเอา
เดือดแล้วท่านผู้ชม
เดือดแล้ว
เพิ่นมาใจใจห่อนก่อนไฟเจ
เจก็สิเอานี่แหละพอแล้ว
ผักอีกตัวมาเจ
ค่ะ
พ่อเจพ่อ
พ่อบ่
อ่า ซื้อมาสองกำใส่มาสองกำเลยนะเจเนาะ อ่า
เบ้าถอนเบ้าดักเจอยู่ก็อีหลีละวะ
หอมพี่น้องหอมน้ำไม่สม
หอมบ่
พี่น้องเนี่ย แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้สมท่านผู้ชม
แม่
เอานะครับ ปลานี่เจจะให้เบ้าเท่าทอดปะเจ
เบ้าเถาทอดเองเด้อ
ปลา สลิดพี่น้องปลาสลิดแดด
ปลาสลิดที่ที่ตั้งหม้อไว้ให้ร้อนๆ
แดดเดียวท่านผู้ชมเอานะครับจังไปชมไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับอาจารย์สังนะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพุ่นนะพี่น้อง
โอ้ยน้ำลายออก
ปลา แกงไก่บ้านเส้นไม่สม เจแล้วว่าเจเบ้าเท่าทอดพี่น้องทอดปลา
เนียน
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชม อาจารย์สัง นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เด่นเพิ่นถือว่าเดินดีท่านผู้ชมนับสี่กับเจ็ดนะครับมาเจ็ดอยู่จับคู่ไม่เข้า นะครับอ่า งวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะมาช้าท่านผู้ชมมาโค้งสุดท้าย นะมาชมมาฟังกัน นะลงให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมคือเก่านะครับเวลาตอนนี้นะครับสองทุ่มครึ่ง นะคลิปนี้บ่าวทอดจะลงให้เช้าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวัสดีครับอาสังครับ
ครับสวัสดีครับบอสครับ
ครับผม
ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกคนทุกท่านทุกพื้นที่คือเขานะครับเด้อ
ครับ
วันนี้ผมก็มีแนวทางเป็นโค้งสุดท้ายเลยครับโค้งเดียวเลย
ครับ มาซามาโค้งสุดท้าย
ครับมาซาโค้งสุดท้าย
อ่า ครับ
บ่ต้องหลายโค้ง
อ่า
มันใจพร้อมงวดนี้
มันใจพร้อม
ครับ
เด่นเดินดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเอาเด่นไปเลยไปเราอ่ะ
ครับ
เก้าครับ
สิบหกพฤศจิกายนหกแปด เด่น
เก้าครับ
เก้าตัวเดียวมาครับ
กับหกครับมันมีสองตัวครับ
เก้ากับหกบนล่าง
ครับ
อ่าครับ
จับคู่ครับบ่เท่า
ครับ
เก้าสอง
ครับ
เก้าสาม
เก้าสอง เก้าสาม
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เม็ดสุดท้ายเจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้า
ครับ
ครับ
วิ่งหกบาทเลยครับ
ครับ
หกแปดเม็ดเดียวเลยพี่น้องเลย
ถ้าหกคือหกแปดเม็ดเดียว
ครับเม็ดเดียวเลย
อ่า
บ่ต้องเอาหลาย
งวดนี้ให้แค่ชุดสองตัว
ครับ
อ่าเลขเด่นเลขวิ่งเก้ากับหก
เก้ากับหก
เด่นตัวไหนครับ
เก้าครับ
เด่นเก้า
ครับ
งวดนี้มั่นใจเก้าเล่นบ่
ฟันเก่าเลยครับพี่น้อง
อ่า คือว่าถ้า ถ้าคือผู้ใดอยากได้เด่นตัวเดียวนี่คือเด่นเก้าเลย
เก่าเลยครับ
หกนี่เป็นตัวร่องซื่อๆเป็นบ่
เป็นตัวร่อง
มั่นใจเก้า
มันใจเก่าครับ
อ่า มีเก้าสองเก้าสาม ห้าเก้าเจ็ดเก้า
ครับครับ
ถ้าหกคู่เดียวคือหกแปด
หกแปด
ตัวเด่นตัวเน้นชุดไหนครับ
ถ้าตัวเก่านี่บ่ครับบ่
ครับ
เจ็ดเก่าเลยพี่น้องเด้อ
วงเจ็ดเก้าเลย
ครับพอใส่เด็กเลยครับพี่น้อง
พอลอตเตอรี่อยู่ใส่เอาไว้เลย
ครับเอาเลยบ่ต้องปล่อย
ตัวนี้ใครเห็นนี่หยิบจับไปเลย
จับไปเลยผมมั่นใจครับ
โอ้ มันใจเจ็ดเก้า
มั่นใจว่าตรงมากครับมั่นใจเลยครับเจ็ดเก่าเนี่ย
อ่า ทารักเก้านี่ตัวร่องตัวไหนครับทารักเก้าเนี่ย
โอ้รักเก่าเลยบ่ครับบ่
ครับ
รักเก่าตัวร่องที่หาเก่าครับ
ตัวร่องคือหาเก้า
ครับ
อ่า แต่ว่าเด็ดเม็ดเด็ดเม็ดเดียวนี่คือ เจ็ดเก้า
เก้าครับ
เห็นอยู่ใส่เอาไว้เลย
เอาไว้เลย
ถ้าผู้ใดมักลักหกก็คือแค่หกแปดเท่านั้น
หกแปด
กับตัวครับชุดที่ให้เนี่ย
กับตัวเด้อพี่น้องเด้อเพื่อความบ่ประมาทเพื่อความบ่ของเฮา
อ่า กันกับตัวไว้นั่
ครับเพราะผมมั่นใจว่างวดนี้เจ็ดเก้ามาเห็นครับ
อ่า ครับ ถ้าบ่มักชุดที่ออสังจับให้นี่ก็หามาใส่เก่าเลยแม่นบ่
หามาใส่ได้ครับเด็กเก่าผม
อ่า สามตัวบ่มีแม่นบ่งวดเนี่ย
สามตัวบ่มีครับ
เอาสองตัวไปนี่ละ
เอาสองตัวเนี่ยมันถือได้คนครับ
อ่าเอาท่านผู้ชมเด่นเพิ่นก็ถือว่าเดินดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับอสังนะครับมาโค้งสุดท้ายท่านผู้ชม มาให้ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายเลย นะครับลงให้ได้เบิ่ง
ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
พี่น้องพิจารณาเอาถ้าบ่มักตัวที่ผมจับคู่ให้คือบ่เท่าบอกนะครับหาใส่เลยครับ
ถ้าเด็ดเม็ดเดียว
มั่นใจว่าเลขเก่ามากครับ
มันใจก็แม่
ครับ
เด็ดเม็ดเดียวตัวไหนก็อาจารย์
เก้าเจ็ดเก้าครับนี่ละ
เจ็ดเก้า
ครับเจ็ดเก้าเลย
เห็นอยู่ใสดึงไว้เลย
เอาไว้เลยอยู่ดินกันขุดขึ้นมาเอาเลยครับ
ลอตเตอรี่ อ่าถ้าเห็นหยิบเลยพนาลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ครับเอาไว้เลย
เอา มาเบิ่งน้ำกันนะครับผมอสังท่านผู้ชมนับงวดที่ผ่านมานับเด่นสี่กับเจ็ดมาเจ็ดเป็นอยู่ท่านผู้ชม จับคู่ไม่เข้า นะครับงวดเขาก็มีงวดว่าเขาก็มีได้พี่น้องเด้อนะครับลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นที่เก่า มาช้านะครับมาโค้งสุดท้ายอสัง นะครับสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นหน้าทางได้พี่น้องเด้อนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบคือบ่ทว่าเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ นะครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเพิ่นมั่นใจงวดนี้คือเก้า นะครับถ้าตัวรองคือหก มั่นใจคักเล่นบ่เก้าอสัง
มั่นใจครับครับผม
อ่า เพิ่นจับมาให้ก็คือเก้าสอง เก้าสาม ห้าเก้า เจ็ดเก้าอันนี้คือหลักเก่าพี่น้อง ถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้ หาโตมาใส่เก่าหาโตมาติดเก่า เม็ดเดียวเจอที่ไหนนะครับลอตเตอรี่หยิบไปเลยเป็นว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกันกับตัวไว้นำ นะครับหลักเก้าห้าเก้าเป็นตัวรองนะครับเก้าสองเก้าสามเป็นตัวกันเพิ่นเน้นคักๆคือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับถ้าเห็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหยิบไปเลยลอตเตอรี่กับหาเก้าเก้าห้า
เห็นอยู่น้ำไผ่กันยากเลยนะพี่น้องเด้อ
อันนี้ครับ
เห็นอยู่น้ำไผ่กันยากเลยเจ็บเก้า
อ่าเห็นอยู่ใสเอาไว้เลย
ครับเอาเลย
ทาลักหก ลักหกนะครับเพิ่นจับคู่ให้หกแปดคู่เดียว นะครับเป็นตัวร่องพี่น้องเพิ่นมามั่นใจแค่เก้าแต่ว่าถ้าหกคือหกแปด นะครับอ่าหรือผู้ใดมักลักหกก็หามาใส่พี่น้องครับบ่มักชุดหกแปดที่เพิ่นจับให้ นะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้ออาจารย์สัง นะครับลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นคือเก่าท่านผู้ชม นะครับเป็นแนวทางขามักถ้าชอบจำไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบคือเบาเถาว่า เบิ่งซื่อๆเห็นที่ไหนเอาไว้เลยเป็นว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวร่องคือหาเก้าเก้าหาถ้าลักหกคือหกแปดนะครับ แคปหน้าจอครับผม มั่นใจเก้าคักเนาะอสัง
มั่นใจครับจะได้เก่ากับบนนี้ครับวันนี้
อ่า จังไหนตรงนี้ไม่เห็น
มาเย็นครับ
อ่าเอาท่านผู้ชมนะครับอสังนะครับเพิ่นมั่นใจเก่าได้อพี่น้องเด้อนะครับท้าวหกนี่เป็นตัวร่องนะครับเพิ่นว่าหาตัวมาใส่เลย นะครับมั่นใจเก่านะครับ บ่าวเฒ่ารบกวนสักหน่อยครับผม
ครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนอยู่ดีมีแห้งมีโชคลาภนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับบ่าวเฒ่าขอบคุณอสังครับผม
ครับบ่าวเฒ่าคือกันครับสวัสดีครับบ่าวเฒ่าครับ
ครับขอให้อสังสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีคัรับ
คร บ
อ่ะนะครับท่านผู้ชม นะครับอสังพี่น้องนะครับ มาช้ามาโค้งสุดท้ายพี่น้องเน้นให้เลย นะครับท่านผู้ชมอ่า เป็นว่าเจออยู่ใสพออยู่ใสเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวร่องคือหาเก้าเก้าหา ดึงไว้เลยลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม อ่าบ่าวเฒ่าขอบคุณอสังท่านผู้ชม นะครับขอบคุณทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูที่เป็นให้แนวทางด้วยพี่น้องเด้อ นะครับผมอ่า เลขคำนวณแน่เลขทูบเลขฝันท่านผู้ชมถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักบ่ชอบคือเบาถาวา เบิ่งซื่อๆนะครับผมอ่า งวดเขาก็มี งวดบ่เขาก็มีนะครับผม บ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน นะครับขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมานให้เฮงๆให้ร่ำให้รวยนะครับพบกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ